โง่ เราโมโหเพื่อนบางทีโมโหแม่ฉีกสมุดหนังสือทิ้ง รายงานส่งอาจารย์ฉีกทิ้งโมโห สะใจ เฮ้ยพอหายโมโหแล้วเฮ้ยทำไมกูต้องฉีกสมุดวะ ต้องเอามาค่อยต่อแปะคืนอีก โง่ไหมล่ะนี่คือโกรธเนี่ยโกรธคือโง่ไงโง่คือทำให้เราทำอะไรโดยไม่คิด ผลเสียเห็นไหมเนี่ยสามสี่ห้าประการผลเสียเพราะความโง่ ทำให้เสียบุคลิกภาพดูไม่สง่างาม คนโกรธหน้าตาบูดเบี้ยว บูดเบี้ยวไม่สง่างามไม่เท่ไม่สวย สาวๆ โกรธบ่อยๆเมื่อไหร่ความสวยจะก็ค่อยลดลงลดลงลดลง จากคนสวยกลายเป็นคนน่าชัง จากคนน่ารักกลายเป็นคนน่าชัง คนดีๆเมื่อโง่โกรธบ่อยๆเดี๋ยวกลายเป็นคนความดีหายไปหายไปหายไป ทำให้เสียสมรรถภาพทำให้ขาดสติยับยั้งเมื่อกี้บอกแล้ว ขาดสติยับยั้ง อย่างเช่นเรื่องที่เป็นข่าวในหน้าหนังพิมพ์สักสองสัปดาห์มานี้ถ้าใครติดตาม เรื่องนายทหารคนหนึ่งไปขับรถไปไงคะ ชนหมอมุก หมอมุก ขาดสติ ไปเขียนด่าเขาไว้ที่รถว่าจอดรถไม่มีมารยาทอะไรประมาณแล้วก็ขับรถชนเขา ขาดการยับยั้ง หรือบางคนเวลาขับรถ ใครเขาจะมาเฉี่ยวเรา บีบแตรด่าเขา เขาบีบแตรด่าตอบขับรถไล่เข้าไปจะไป เอาเรื่องกับเขาอะไรประมาณนี้ นะฮะ ทำให้เกิดความผิดปกติในระบบภายใน โกรธมากเครียดมากเป็นไง กินไม่ได้นอนไม่หลับไม่อยากจะกินนะไม่อยากจะกินนะ หรือทางตรงข้ามบางคนก็เป็นไงกินไม่รู้จักอิ่มนะ ยิ่งโกรธยิ่งกินยิ่งโกรธยิ่งกินอะไรก็มีก็เรียกผิดปกติ แนวทางควบคุมก็เช่นกัน แนวทางควบคุมอารมณ์โกรธ ทำไง หนึ่งเตือนตัวเองอย่าเป็นคนใจร้อนวู่วาม ใจร้อนเป็นไงครับ ได้ยินอะไรมา อารมณ์ตามทันทีเลย ต้องใช้สติ ใช้ความมีเหตุผล ใช้สติใช้ความมีเหตุผล ฝึกฝนตรวจสอบจิตใจตนเสมอ ถามใจตรวจสอบใจเสมอ ถูกไหม ถามจิตใจตรวจสอบจิตใจเราเสมอ ข้อที่สามอย่าฝึกนิสัยเป็นคนขี้อิจฉาไม่ดี อิจฉาจะ อิจฉาตาร้อนไม่ดีเลยนะ ต้องเตือนตัวเองอย่าเป็นคนขี้อิจฉา อย่าเป็นคนมีนิสัยผูกใจอาฆาตใคร คนบางคน ดูหนังจีนขึ้นสมอง หนังจีนส่วนใหญ่สังเกตไหมเวลาดูหนังจีนหนังเป็นแบบหนังจีนกำลังภายในนะไม่ใช่หนังจีนสากลวันนี้นะ อย่างสมัยที่ครูเป็นหนุ่มเรียนกรุงเทพเนี่ยดูหนังจีนประจำตั้งแต่เด็กไอ้ด้วนอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะ นะลิดมีดสั้นอะไรต่อมีอะไรพวกนี้หนังจีนจะต้องผูกใจเจ็บ นะต้องเอาคืนต้องแก้แค้น นะสิบปีก็ไม่สายอะไรประมาณนี้นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ฝึกฝนเป็นคนใจเย็นหนักแน่นมั่นคงใจเย็น และเป็นคนให้อภัยคนอื่นนี่สำคัญข้อสุดท้าย ฝึกเป็นคนให้อภัยรู้จักให้อภัย ช่างเถอะ บางทีใครชิงใครชังช่างเถิด ใครเชิดใครแช่งช่างเขา ใครเบื่อใครบ่นทนเอาใจเราร่มเย็นเป็นพอเห็นไหม ไม่ช่างแล้วช่างเขาไม่เป็นไร เห็นไหมฮะถ้าใครเป็นคนรู้จักให้อภัยคนอื่นนะ จิตใจจะสบาย จะเป็นสุขเห็นไหมนี่คือการบริหารจิตนะ บริหารจิตบริหาร อี คิว นะแบบนี้ ทำได้ในสุดยอดเลย สุดยอด อยากให้ลูกศิษย์ทุกคนเป็นอย่างนั้นด้วย ทบทวนผลเสียจากอารมณ์โกรธด้วยนะ เวลาใครจะโกรธใครไม่อะไรทบทวนผลเสียจากอารมณ์โกรธ โกรธไม่ดีเลย มีแต่ข้อเสีย มีแต่ข้อเสีย นะ ก็อย่างที่บอกอะ อารมณ์โกรธคืออารมณ์ร้าย จะเผาตัวเอง และคนรอบข้างได้ฉะนั้นเพราะนั้นสรุปว่าเวลาเราโกรธคนอื่นแม่อารมณ์โกรธมันเผาใครอะ เผาตัวเรา โกรธให้แม่ ไฟโกรธไปเผาแม่หรือเผาเรา เผาใจเราเรานอนไม่หลับครูโกรธให้ภรรยาเงี้ย ภรรยาไม่รู้เรื่องครูก็นอนพลิกซ้ายพลิกขวาฮึดฮัดฮึดฮัด นอนไม่หลับ เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุด ปล่อยวาง ทำใจให้สบาย สบาย นะต้องรู้เท่าทัน อารมณ์ตัวเอง อย่าปล่อยให้อารมณ์มาทำลายตัวเองเพราะนั้นเราจึงต้องพัฒนาอารมณ์ไง พัฒนาอารมณ์ ทำไมต้องพัฒนาล่ะ เพราะว่าอารมณ์ร้ายทั้งหลายเนี่ยมันทำให้เรากลายเป็นคนน่าชัง อารมณ์ร้ายกลายเป็นคนน่าชัง นะ เนี่ย เขาบอกว่าอารมณ์ร้ายเข้ามาเมื่อไหร่ คนใจสูงกลายเป็นคนใจต่ำดีไหมคนใจต่ำดีไหมดีไม่ดี ไม่ดีอ่าสองสาวดีไหมลูกไอ้หนู คนใจต่ำดีไหม เข้าใจไหมคนใจต่ำ ใจสูงเข้าใจป่ะ คนใจสูงคือคนสูงสูง ฮะใจป่ะ <laughs> คนใจสูงคนมีจิตใจที่ดีงาม คิดแต่เรื่องดีส่วนคนใจต่ำนึกถึงแต่เรื่องที่ไม่ดี นึกถึงแต่เรื่องสนองกิเลสตัณหาตัวเอง อารมณ์ร้ายเข้ามาคนใจสูงกลายเป็นคนใจต่ำ คนใจดีกลายเป็นคนใจดำเห็นไหม คนใจงามกลายเป็นคนใจง่าย คนไว้ใจได้กลายเป็นคนโลเล และคนมีเสน่ห์กลายเป็นคนน่าชังเห็นไหม ใครหน้าตาสวยๆงามๆน่ารักอารมณ์ร้ายเข้ามาละโอ้โหเป็น คนน่าชังทั้งนั้น ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ เป็นคนน่ารังเกียจไม่ดี นะฮะ เห็นไหมอารมณ์ร้ายเข้ามานะฮะ เรียกว่าอารมณ์ร้ายเข้าประตูหน้าสติปัญญาออกประตูหลัง อารมณ์โกรธเข้าประตูหน้าสติปัญญาออกประตูหลังทันทีเลย ทุกคนเลย โกรธเข้ามาเมื่อไหร่ขาดความยั้งคิด เขาเรียกว่าอารมณ์ร้ายเข้าประตูหน้าสติปัญญาออกประตูหลังคือโกรธเมื่อไหร่แล้วขาดความยั้งคิด นะนี่คือ เรื่องของอารมณ์ อ่ะคราวนี้สองเฟรมต่อไปนี้ก็สำคัญ เมื่อเราพูดถึงเรื่องอารมณ์โดยภาพรวม พูดถึงเรื่อง อี คิว อี คิว เรามาดูว่า ถ้าอย่างนั้น คนที่มี อี คิว สูงอ่ะ มีลักษณะเป็นอย่างไร นะมีลักษณะเป็นอย่างไร เอาลองดูตัวเองว่าตัวเองเป็นเช่นนี้สักกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นเช่นนี้แสดงว่าเรามี อี คิว สูงเช่น เอาข้อที่หนึ่ง แสดงความรู้สึกตนได้ชัดเจนตรงไปตรงมา แสดงว่า รู้สึกยังไงก็แสดงแบบนั้น ตรงไปตรงมานะ ไม่ดัดจริตนะ คนเสแสร้งดัดจริตคือไม่ใช่ข้อนี้นะ ข้อที่สอง สามารถผสมผสานความคิดเหตุผล และความเป็นจริงได้อย่างสมดุล หมายว่าความคิดเหตุผลและความรู้สึกมันลงตัวเป็นคนมีเหตุมีผลไง เป็นคนมีเหตุมีผล นะฮะ รู้จักแยกแยะรู้จักเชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆอย่าง เหมาะสมอย่างเป็นเหตุผลเพราะว่า ทุกอย่างในโลกนี้ มันเกิดขึ้นมาย่อมมีสาเหตุทั้งนั้น นะ ข้อที่สามมีความเป็นอิสระพึ่งตนเองได้ ข้อนี้ครูเห็นอยู่บ่อยลูกศิษย์ลูกหาหลายต่อหลายคน เวลาจะไปทำกิจกรรมอะไรหรือจะไปหาครูบาอาจารย์หรือไปติดต่อใครไปคนเดียวไม่ได้หรอก รู้สึกว้าเหว ต้องให้เพื่อนไปด้วยไปช่วยหน่อยไปเป็นเพื่อนหน่อย ยืนรอหน้าห้องก็ยังดี หรือบางคนเดินเข้าไปคนเดียวไม่ได้ไปเดินเข้าไปเป็นเพื่อนด้วยไปยืนรอหน้าโต๊ะอาจารย์ยังดี เพราะไปคนเดียวบางทีมันใจสั่น ถ้าบางคนถึงขั้นนี้เลยว่ะเริ่มมีปัญหา อี คิว แล้วนะ นะ ข้อที่สี่ปรับตัว นำอารมณ์กลับสู่ภาวะปกติได้ดีมาข้อนี้หมายความว่า เวลารู้สึกโกรธใคร หรือเวลารู้สึกไม่สบายใจ เรื่องอะไรก็ปรับอารมณ์ได้ง่าย โกรธใครเขาก็รู้จักเอากลับมาตรวจสอบตัวเอง ถอนอารมณ์กลับได้ง่าย ข้อที่ห้า มองโลกในแง่ดี ไม่แพ้อุปสรรค เห็นไหมนี่คน อี คิว สูงนะ นะ ไม่ยอมแพ้อุปสรรคมองโลกในแง่ดี เดี๋ยวหน่อยคุณจะให้ดูคลิปวิดีโอหนูจะเห็นละชัดที่สุดเลย มีอยู่สิบข้อ ข้อที่หก ให้ความสำคัญความคิดผู้อื่น เห็นไหม อันนี้เป็นหลักสากลหลักมารยาทสังคมนะหนูนะ ให้ความสำคัญความคิดความรู้สึกผู้อื่นอย่างเช่น คนอื่นเขาจะรู้สึก อะไรยังไงเขาจะคิดอะไรยังไงเราต้องให้ความสำคัญคือแคร์แคร์ต่อความคิดคนอื่น ใส่ใจความคิดคนอื่น แต่มีพวกเราบางคนชอบพูดเวลาอยู่เพื่อนฉันไม่แคร์ จะโกรธก็โกรธไปฉันไม่แคร์ ไม่สนใจอะอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ ถ้าคนที่ อี คิว สูงต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้ ข้อที่เจ็ดไม่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์ร้ายๆ เห็นไหม คนที่ อี คิว สูงนี่จะต้องไม่ถูกครอบงำชี้นำด้วยอารมณ์ร้ายทั้งหลาย มีอารมณ์ร้ายเกิดขึ้นเราก็หาทางปรับลดมันได้ ข้อที่แปด รู้สึกเป็นธรรมชาติ มีความรู้สึกเป็นธรรมชาติเป็นไงรู้สึกเป็นธรรมชาติ เจอเรื่องสนุกเราก็ยิ้มไง ถูกไหม เจอเรื่องเศร้าน้ำตาก็ไหลไงนี่เป็นธรรมชาตินะ นะฮะ คนที่มี อี คิว มีปัญหาบางทีแสดงความรู้สึกไม่เป็นธรรมชาติ ยิ่งคนบางคนผิดปกติเจอเรื่องเศร้าๆหัวเราะตายซะได้ก็ดีมึง <laughs> <laughs> เอออะไรประมาณนั้น ข้อเก้าแยกแยะความคิดออกจากความรู้สึกได้ แยกแยะความคิดออกจากความรู้สึก หมายความว่า ความคิดกับความรู้สึกบางครั้งมันไปด้วยกัน แต่คนที่มี อี คิว สูงจะแยกแยะออกได้ เช่นเช่นยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องจริงที่เราเห็นอยู่ทุกวัน คนบางคนที่เราไม่ชอบเกลียด ใจใช่ไหมความรู้สึกใช่ไหม แต่บางที เขาคิดดีๆได้ไหม เมื่อเขาคิดดีๆเสนอความคิดดีๆมาเราก็ต้องเออเฮ้ยความคิดมันดีเว้ยเจ้าคนนี้ เห็นไหม เราเกลียดเขาแต่ความคิดเขาเรารับได้เพราะมันความคิดแปลกใหม่ดี เห็นไหมแต่ถ้าคนที่แยกไม่ได้ข้อแปดข้อเก้าคือ ถ้าเราเกลียดเขาแล้วเป็นไงฮะ มันแย่ทุกอย่างอะ ส่วนคนที่เราชอบเป็นไงฮะมันดีทุกอย่างอะ ใช่ไหมแฟนเราเป็นไง โอ้ยน่ารัก นะแต่งตัวไงก็น่ารัก ใส่เสื้อผ้าเก่าๆก็ดูน่ารัก ไม่ใส่เลยก็ยิ่งน่ารักใหญ่ <laughs> เออ ข้อสิบ มองหาแง่มุมที่ดีจากภาวะอารมณ์ในทางลบ ในสถานการณ์ที่เลวร้าย แต่ก็ยังมองหาอารมณ์ที่ดีความแง่มุมที่ดีได้ เนี่ยสุดยอดแล้ว อี คิว สูงสิบข้อ ถ้าให้คะแนนตัวเองแต่ละข้อให้กี่คะแนน รวมแล้วร้อยคะแนนเราได้กี่คะแนน อ่ะ ไปประเมินตัวเอง อ่ะมาดูในทางลบบ้าง อี คิว ต่ำ สิบข้อเหมือนกัน